สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช้ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย น้ำน้ำน้ำเล่นสาดน้ำด้วยความสุขใจ ใครจากบ้านไปเราราดคันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักด้วยความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกคัน
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันอังคารที่ 15 เมษายน 2558 นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเสาะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับเรายังคงอยู่ในบรรยากาศของเทศกาลงานสงกรานต์ตามพื้นที่ต่างๆนะครับก็มีการจัดงานประเพณีของท้องถิ่นเพื่อสืบทอดต่อกันมานะครับเริ่มแรกเราจะไปกันที่จังหวัดใกล้เคียงก่อนนะครับก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปดูประเพณีสงกรานต์ของชาวไทยเชื้อสายมอญที่ตำบลขนอนหลวงกันครับ ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านโพและตำบลขนอนหลวงนะครับร่วมกันจัดแห่ธงหงส์และธงตะขาบนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวมอญไปรอบหมู่บ้านซึ่งจัดขึ้นตามประเพณีสงกรานต์ของชาวรามันนะครับเนื่องจากในพื้นที่2ตำบลนี้มีคนไทยเชื้อสายรามันอาศัยอยู่เป็นชุมชนเล็กๆโดยอพยพมาเมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกู้เอกราชปัจจุบันเหลือเพียงกลุ่มเดียวที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนี่แหละครับที่เขาเรียกว่ามอญเสากระโดง นอกเหนือไปจากการจัดขบวนแห่ธงตะขาบของชาวมอญแล้วนะครับมีพิธีสรงน้ำพระของที่นี่เขาก็มีพิธีสรงน้ำพระที่ไม่ธรรมดานะครับคือเขาจะสรงน้ำพระด้วยกระบอกไม้ไผ่ด้วยการเทน้ำลงในรางไม้ไผ่เพื่อให้น้ำไหลตามรางไปสรงน้ำพระพุทธรูปและพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ในที่กั้นมิดชิดซึ่งงานนี้มีประชาชนและนักท่องเที่ยวไปร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้นะครับ ส่วนบรรยากาศการสาดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์ที่ริมฝั่งโขงนะครับอำเภอบึงกาฬก็มีพ่อแม่พี่น้องนะครับมารวมตัวกันจัดขบวนแห่รถบุพชาติสร้างสีสันในงานสงกรานต์ปีนี้อย่างสวยงามนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนจัดเลยครับ บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับคึกคักนักท่องเที่ยวแห่ร่วมงานทั้งชาวไทยและชาวลาวนะครับโดยปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่มีพิธีเปิดงานที่ถนนข้าวเม่าริมโขงนะครับมีการประกวดขบวนรถบุพชาติสงกรานต์จังหวัดบึงกาฬชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเริ่มขบวนจากถนนข้าวเม่าริมโขงหน้าโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์ไปจนถึงถนนข้าวเม่าริมโขงหน้าเทศบาลตำบลบึงกาฬนะครับซึ่งขบวนแห่นี้มาจากอำเภอเมืองบึงกาฬ บุ่งคล้าพรเจริญศรีวิไลบึงโขงหลงเซกาโซ่พิสัยปากคาดขบวนแห่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬเทศบาลตำบลบึงกาฬมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีวิทยาเขตบึงกาฬรวม 11 ขบวนนะครับถือว่างานในปีนี้แม้จะจัดเป็นปีแรกก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากซึ่งต่างพากันมาเล่นน้ำที่หาดทรายขาวและชมงานสงกรานต์พร้อมทั้งชมชิมช็อปสินค้าโอท็อปจากไทยลาวและเวียดนามกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าสร้างสีสันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้อย่างสวยงามเลยนะครับ คุณผู้ชมครับนอกจากในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วในวันนี้ยังเป็นวันครอบครัวอีกด้วยนะครับทำให้วันนี้ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากขณะที่บางส่วนก็ไปไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ เริ่มกันที่ชาวจังหวัดบุรีรัมย์และนักท่องเที่ยวนะครับต่างพาครอบครัวขึ้นไปกราบไหว้ขอพรพระสุภัทรบพิตรจำลององค์ใหญ่พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟกระโดงตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์เพื่อเสริมสิริมงคลพร้อมเที่ยวชมสะพานแขวนข้ามปากปล่องภูเขาไฟและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดอีกแห่งหนึ่งด้วยนะครับนอกจากนี้ที่บริเวณหาดทรายเทียมเขื่อนลำนางรองตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงเต็มไปด้วยชาวบุรีรัมย์และนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำคลายร้อนกันเป็นจำนวนมากส่งผลให้ช่วงเทศกาลสงกรานต์มีเงินสะพัดวันละหลายล้านบาทส่วนที่จังหวัดมหาสารคามนะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำโคกก่ออำเภอเมืองมหาสารคามซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดมีประชาชนทั้งในเขตอำเภอเมืองและจังหวัดใกล้เคียงพาครอบครัวเพื่อนและญาติมาท่องเที่ยวพักผ่อนรับประทานอาหารบนแพและลงเล่นน้ำเป็นจำนวนมากโดยมีตำรวจสภ.ดอนหวานมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันมิจฉาชีพด้วยนะครับเช่นเดียวกับที่ชายหาดหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับยังคลาคล่ำไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวที่พาครอบครัวมาพักผ่อนรับประทานอาหารและเล่นน้ำทะเลกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะครับส่งผลให้ที่พักโรงแรมรีสอร์ทมีผู้เข้าใช้บริการเต็มทุกแห่งและทำให้ธุรกิจร้านอาหารที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับส่วนที่จังหวัดกระบี่ที่บริเวณชายหาดอ่าวนางและหาดนพรัตน์ธาราเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มารอลงเรือท่องเที่ยวกลางทะเลนะครับโดยเฉพาะที่เกาะพีพีอ่าวมายาถ้ำพระนางและอ่าวไร่เล เพื่อเล่นน้ำและชมปะการังโดยมีตำรวจภูธรและเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจังหวัดกระบี่คอยตรวจตราอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางน้ำนะครับปิดท้ายกันที่บรรยากาศที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนะครับมีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติพาครอบครัวโดยเฉพาะเด็กเล็กเดินทางเข้าชมสัตว์ต่างๆกันอย่างคึกคักนะครับพร้อมกับให้อาหารสัตว์นานาชนิดซึ่งบางครอบครัวยังได้ตั้งวงปูเสือใต้ต้นไม้เพื่อรับประทานอาหารร่วมกันด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างความอบอุ่นและเชื่อมสายใยให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ในพื้นที่ต่างๆตอนนี้ก็การจัดงานเทศกาลสงกรานต์ก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เล่นน้ำสงกรานต์อยู่ตอนนี้ก็ขอให้เล่นด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับการสร้างความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สังคมเกิดความเข้มแข็งนะครับเรามีตัวอย่างของครอบครัวหนึ่งนะครับที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างอบอุ่นและมีความสุขด้วยคำสามคำนะครับก็คือขอโทษขอบคุณและไม่เป็นไรติดตามได้จากรายงานครับ
ให้กันค่ะให้ความรักความอบอุ่นความเมตตาและอย่าลืมคำว่าขอโทษแล้วก็ขอบคุณค่ะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าสามคำนี้อยู่ในครอบครัวไหนก็ครอบครัวนั้นจะมีความสุขค่ะ
คำขอโทษ คำขอบคุณและไม่เป็นไร สามคำนี้ได้ทำให้ครอบครัวของนางวิภาวดีชูช่วย ประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างอบอุ่นมีความสุข และแม้ว่าผู้นำครอบครัวต้องไปทำงานเป็นทหารพรานที่จังหวัดปัตตานีก็ตาม แต่ระยะทางก็ไม่ได้เป็นปัญหาทำให้ความรักความอบอุ่นลดน้อยลง แต่กลับทำให้ทุกคนในครอบครัวคิดถึงห่วงใยกันมากยิ่งขึ้น
ปกติแล้วครับ ผมออกไปประมาณ เดือนหนึ่งกลับบ้าน แค่8 วัน 10 วันเองครับประมาณ1 เดือนครับทีนี้กลับมาบ้านผมต้องดูแลครอบครัว ให้ความอบอุ่นทั้งแม่และก็ทั้งลูกครับ ไม่ว่าสิ่งไหนขาดตกบกพร่อง เราต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วก็พูดคุยกันครับ
พลังแห่งความรักความเข้าใจได้ทำให้ครอบครัวของนางวิภาวดีชูช่วย ประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับรางวัลครอบครัวร่มเย็นของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นแบบอย่างให้กับครอบครัวอื่นๆ ได้นำหลักการใช้ชีวิตไปปรับใช้เพื่อให้ครอบครัวมีความสุข
สิ่งต่างๆเหล่านี้เราบอกว่าความเป็นครอบครัวเนี่ยถ้ามันสมานฉันท์สามัคคีการร่วมมือกันทำงานช่วยเหลือคนในครอบครัวตลอดเวลาเนี่ยครอบครัวมีความสุข ถ้าทุกครอบครัวมีความสุขสังคมมีความสุขสังคมมีความสุขประเทศชาติมีความสุข เพราะฉะนั้นความปรองดองต้องเริ่มต้นที่ครอบครัว
แม้ครอบครัวจะเป็นหน่วยเล็กๆของสังคม แต่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสังคมขนาดใหญ่ การมีครอบครัวที่อบอุ่นจะส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวมีภูมิคุ้มกันที่ดี สามารถเผชิญกับ ได้อย่างเข้ม
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด จังหวัดชลบุรีขอเชิญเที่ยวงานนมัสการพระพุทธศรีหิงค์และงานสงกรานต์จังหวัดชลบุรีปีที่ 83 นมัสการพระพุทธศรีหิงค์ชมการประกวดเทพีสงกรานต์และขบวนแห่สงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ การออกร้านของส่วนราชการเอกชน คอนเสิร์ตของศิลปินดังทุกค่ำคืน การแข่งขันกีฬา มหรสพครบครัน และร่วมสนุกกับมัจฉาการกุศลพร้อมรางวัลอีกมากมาย 11-19 เมษายน 2558 บริเวณสนามอเนกประสงค์หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี งานนี้ชมฟรีทุกวัน งานสงกรานต์ชลบุรีประเพณีของคนเมืองชล
วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว
ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน
วันนี้ออกมาขายของแต่ก่อนกลัว เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
ดีครับ ไม่เครียดไม่กังวลขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ
วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน
ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับยังอยู่กับผมหนุ่มหน้าบนคนเสาะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะไปดูการจัดการบุญพระเวทเทศมหาชาติช่วงสงกรานต์ของชาวบ้านที่ตำบลถลุงเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่มีการแห่พระเวสสันดรซึ่งเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมครับ โดยขบวนแห่เริ่มตั้งแต่วัดสำโรงบ้านสำโรงหมู่ 4 ตำบลถลุงเหล็กด้วยการนำช้าง9เชือกแห่ออกจากหน้าวัดไปเชิญพระเวทหรือพระเวสสันดรที่ป่าใกล้อ่างเก็บน้ำบ้านถลุงเหล็กจากนั้นให้พระเวสสันดรพร้อมด้วยนางมัทรีกันหาชาลีบริวารและชูชกขึ้นนั่งบนหลังช้างนะครับแห่ไปรอบตำบลถลุงเหล็กแล้วกลับมายังวัดสำโรงงานบุญพระเวทเทศมหาชาติในครั้งนี้นะครับถือเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานตามความเชื่อที่ว่าหากผู้ใดได้ฟังเทศเรื่องพระเวสสันดรทั้ง 13 กันจบภายในวันเดียวนะครับก็จะได้เกิดร่วมชาติภพกับพระศรีอริยเมตไตรนะครับทั้งจะเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวด้วย สำหรับการจัดงานในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของชาวบ้านหมู่ 4 ตำบลถลุงเหล็ก เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานให้คงอยู่อีกทั้งส่งเสริมให้เด็กเยาวชน และประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นด้วยนะครับ ก็ถือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามให้อยู่คู่กับชุมชนต่อไปนะครับ คุณผู้ชมครับท่านผู้ชมท่านใดที่ไปเที่ยวสงกรานต์ช่วงนี้ลองเข้าไปตลาดใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับเขตเทศบาลนครจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่นั่นก็มีอาหารจานละ1 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับถ้างั้นเราไปดูกันเลยว่าเขาทำกันยังไงครับ ที่บริเวณท่าตลาดใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำมูลเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันสงกรานต์ปีนี้เขาจัดให้มีการบริการจำหน่ายสินค้าและอาหารราคาถูกและบริการนักท่องเที่ยวนั่งเรือชมทัศนียภาพสองฝั่งลำน้ำมูลโดยให้ขายข้าวแกงและก๋วยเตี๋ยวจานละ1 บาทเท่านั้นนะครับบนเรือเอี้ยมจุนและเรือโบราณจำนวนกว่า7ลำจอดท่าเทียบเรือริมฝั่งแม่น้ำมูลในรูปแบบตลาดน้ำขายสินค้าตั้งแต่เสื้อผ้ากระเป๋าและของใช้จิปาถะขณะที่อาหารเช่นก๋วยเตี๋ยวข้าวราดแกงก็ขายเพียงจานละ1 บาทเท่านั้นซึ่งได้รับความสนใจมีพี่น้องประชาชนไปรับประทานกันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้นะครับยังมีการนำเรือบริการให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้ล่องเที่ยวชมทัศนียภาพและวิถีชีวิตของคนอุบลราชธานีฟรีด้วยละครับ ส่วนบริเวณใกล้ๆก็มีการบริการสไลเดอร์ฟรีโดยเทศบาลนครอุบลราชธานีจัดทำสไลเดอร์มีความยาว 50 เมตรมาบริการให้ประชาชนได้เล่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้รับความสนใจจากพ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กๆไปเล่นสไลเดอร์ตลอดทั้งวันเลยครับขณะที่บริเวณวัดหลวงได้จัดกิจกรรมการก่อเจดีย์ทราย 12 ราศีปีเกิดริมฝั่งแม่น้ำมูลให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันอีกครับ ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน 11 เด็ดทั่วไทยครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามสั่งกำชับทุกจุดตรวจให้ใช้มาตรการเข้มผู้ขับขี่รถทุกชนิดให้ปฏิบัติตามกฎหมายเมาอย่าขับในช่วงเล่นสงกรานต์ขอให้สวมหมวกและคาดเข็มขัดนิรภัยโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์และรถกระบะโดยสถิติสะสม 5 วันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้ว 48 ครั้งบาดเจ็บ 56 คนเสียชีวิต 6 คนและรณรงค์ไม่ให้มีการแสดงหรือเต้นที่ไม่เหมาะสมพร้อมกำหนดเวลาการเล่นน้ำที่ชัดเจนหากเกิดการทะเลาะวิวาทในพื้นที่ให้แจ้งที่ 043 706 882 ซึ่งตำรวจและทหารจะออกไประงับเหตุในพื้นที่ทันที ที่จังหวัดเชียงใหม่มีพิธีมอบเงินจำนวนกว่า 2 ล้านบาทหรือกว่า 70,000 ยูโรสนับสนุนกิจกรรมป้องกันและปราบปรามปัญหาการค้ามนุษย์จากสถานทูตเยอรมนีให้แก่มูลนิธิเพื่อความเข้าใจเด็กหรือโฟกัส โดยมีผู้แทนของสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีตัวแทนจากสมาชิกสภา เป็นผู้แทนมอบให้นายเบนโรเบิร์ตสวัสดิวัฒน์ประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการดำเนินโครงการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและพื้นที่ชายแดนของลาวและเมียนมา ชาวจังหวัดชลบุรีจำนวนมากพากันนั่งรถบรรทุกน้ำเล่นสาดน้ำสงกรานต์ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดตลอดแนวถนนหาดบางแสนอย่างต่อเนื่องทำให้รถติดยาวตั้งแต่บริเวณสี่แยกลงบางแสนไปจนถึงชายหาดบางแสนทำให้ต้องปล่อยรถเดินทางเดียวซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้รถยนต์กระบะที่มีถังน้ำไปเล่นสาดน้ำในเส้นทางถนนข้าวหลามแทนเพื่อเตรียมพร้อมลดปัญหาการจราจรติดขัดให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนในบริเวณชายหาดบางแสนก่อนถึงงานวันไหลตั้งแต่วันที่ 16-17 เมษายนนี้ ส่วนที่อำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีเทศบาลตำบลเกาะสีชังจัดเวทีเสวนาและรับฟังแนวทางในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกทำลายจากการขนถ่ายสินค้าในรูปแบบสหการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอศรีราชาอำเภอเมืองชลบุรีเทศบาลตำบลบางพระและเทศบาลเมืองแสนสุขโดยมีนายคมสันเอกชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังเพื่อสร้างเกาะสีชังโมเดลใหม่ตามวิสัยทัศน์ของเกาะสีชังท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมคู่ศูนย์กลางการส่งออกและนำเข้าสินค้าเทกองทางทะเลต้องไร้มลภาวะปลอดภัยและมั่นคง
คุณผู้ชมครับความหลากหลายด้านการท่องเที่ยวของชายหาดป่าตองที่เป็นมนต์เสน่ห์สร้างสีสันให้กับจังหวัดภูเก็ตทำให้สงกรานต์ปีนี้นะครับจังหวัดภูเก็ตเป็นอีกหนึ่งสถานที่เป้าหมายในการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่ต้องการมาสัมผัสบรรยากาศที่แท้จริงติดตามได้จากรายงานครับ
หาดป่าตองแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวค่ะที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลกต่างเดินทางมาที่แห่งนี้ เพื่อที่จะมาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยค่ะ
คนที่นี่ อัธยาศัยดีครับ แล้วก็มีความหลากหลายกับ ชนชาติทำให้เราได้แบบเหมือนเรียนรู้อะไรต่างๆ มากมายครับ เกี่ยวกับการใช้ชีวิต เพราะว่ามีทั้งชาวต่างชาติคนในประเทศเองด้วย ครับผมทำให้แบบเราได้เรียนรู้ภาษาด้วย
อีกหนึ่งสีสันที่สร้างความตื่นตาให้กับจังหวัดภูเก็ตในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นก็คือหาดป่าตอง ซึ่งที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาในช่วงเทศกาลดังกล่าว ที่นี่นอกจากจะมีการท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงามแล้วที่นี่ยังมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและวิถีความเป็นอยู่ของทุกเชื้อชาติที่ใช้ชีวิตบนถนนบางลาแห่งนี้ ซึ่งสองฝั่งฟากของถนนบางลาจะเต็มไปด้วยร้านอาหารที่เปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวในช่วงทุกค่ำคืน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมของหลายภาคส่วนในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ อาทิ กิจกรรมประเพณีสงกรานต์ปีท่องเที่ยววิถีไทย การรณรงค์ให้แต่งกายสุภาพด้วยเสื้อผ้าลายดอกสีสันสวยงามตามประเพณีไทย และการเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสุภาพ แต่ที่เป็นไฮไลท์ที่สร้างสีสันอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงนี้ นั่นก็คือการจัดงานภูเก็ต Bike Week Beach Party ครั้งที่ 21 2015 ซึ่งงานดังกล่าวมีหลากหลายกิจกรรมที่สร้างสีสัน อาทิ การแสดงโชว์รถมอเตอร์ไซค์ใหญ่ การประกวดมิสภูเก็ต Bike Week รวมถึงการแสดงดนตรีของศิลปินชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตสู่สายตานานาประเทศ และเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตด้วย การจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดภูเก็ต ถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทย และเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทย ทีมข่าว NBT ภูเก็ต รายงานจากหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ www.facebook.com ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวไข่เจียว ถนนคทาธรเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติและแม้แต่กลุ่มผู้สูงอายุก็ออกมาเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนเซาะกราวเมธีฉิมจิ๋วพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอดัมกับรอยไทยไอเดียนะครับ ถ้าพูดถึงซุปไทยเนี่ยก็มีหลายชนิดมากนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าอยากกินต้มข่าไก่นะครับ อีกเมนูหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือคาโบนาร่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเอามาผสมกันมาดูกันนะครับว่าต้องทำยังไงครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เรามี